ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ
แล้วก็แบบ ดูจริงจังดูแล้วแบบว่าเฮ้ยมันเรื่องจริงนะแบบ เรา ถึงจะเป็นหลอกก็เถอะเราก็แบบ เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ
กอดพ่อมา ลูกดีใจเหลือเกิน
ลูกดีใจเหลือเกิน
พระเจ้าค่ะ
ที่เราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน
ลูกดีใจเหลือเกินพระเจ้าค่ะ ที่ได้กลับมา
ลูกดีใจเหลือเกินพระเจ้าค่ะ
จะกลับมาอยู่ด้วยกันเอาไม่ใช่พ่อ
เราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน
จะกลับอยู่ด้วย หลังจากนี้เราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม ลูกจะพาไปหาเสด็จแม่นะพระเจ้าค่ะ ลูกจะพาเสด็จพ่อไปหาเสด็จแม่
เปิดเอง
ลูกจะพาเสด็จพ่อไปหาเสด็จแม่นะพระเจ้าค่ะ
ทางนี้พระเจ้าค่ะ
ทางนี้พระเจ้าค่ะ
ไม่เลยไปขยับเดินมาป้าบ แล้วจริงจังเลยอย่างนี้พระเจ้าค่ะลูกจะพาไปทางนี้พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ให้เพลงเข้า
เลยไปแล้วอีกที
เพลงเข้าไปตรงโน้นจึ๊ก
ทางนี้พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
จาก นั่น หลังนี่ เดี๋ยวถอยครับไปเรื่อย
วิ่ง ค่อยๆหันมา
กินตับ โง่ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี
ไม่ว่าจะผ่าน
เองก็ยังโง่อยู่เหมือนเดิมไอ้เด็กลักษณวงค์
เหมือนเดิมไอเด็กลักษณวงค์
ทำกัน
แล้วก็อะไร
หน้าสะบัดไปนะกรด
ล็อกก็หน้านิ่งเลย
นี่สะบัดนี้ แล้วก็
หน้านิ่งตายแล้วตายไม่ต้องอ้อยแล้วไม่โอยไม่เอ้ยแล้วตายแล้ว
มีพระเจ้าค่ะ
ดึงให้มันกลับมามันก็ไม่กลับมา
แอนหลังอยู่กับที่
เนี่ยมันไปอย่างนี้แล้วดึงกลับมา
ตัด
ไส้ไหล
ไส้ร่วง คว้าแล้วก็ไส้หล่นเลย
ไปตายซะ นางสุวรรณอัมพา ดูแลดีไหม มันจะไม่ให้หลงได้ยังไงอ่ะ เออ
ไปว่าอยู่วะ
เนี่ยมันก็ดูแลดีขนาดไม่มีถ่ายยังมานั่งรอเลย
กลับแบ็ค ปึ้ง
แบ็คมืดมา
วืดมาปุ๊บ เข้ามาดิ ฟันเข้ามา ปึ้งสะบัดไปปุ๊บเอ็งเตะ ปุ้ง เห็นไหม
พี่ฟาดแนวนอนมาก็ได้พี่
ดูนี่วิ่งไปวิ่งมากันนะวุ่นวายวุ่นวายกัน
เฮ้ยฟันแล้วพี่หลบ
สมองหนาๆพวกเรา
แบ็คไปปุ๊บแทงท้อง ตบตบปึ้ง แล้วก็เคลียร์
3 2
เอาไปดิ เอาเลย เอาไปดิ
ลักษณวงศ์ล่ะ
ลักษณวงศ์น่ะหรอ
ลักษณวงศ์ อยู่ด้านโน้น
แต่ว่ามันกลายเป็นศพไปแล้วนะ
ศพไปแล้วนะ
ไม่จริง
ไปนู่นรับกิ๊กคนเดียว
จริง
จริงปั๊บกล้ามนึกกลับมาปุ๊บปั๊บ นี่เจ้า มึงอาจหลอกข้างั้นเหรอ
นี่จะมาหลอกข้างั้นเหรอยังเหมือนเดิมเลยนะเก่งจริงๆเรื่องกระตุกต่อมโกรธข้าเนี่ย
ไอ้เรื่องกระตุกต่อมโกรธของข้า นี่เรื่อง ให้มือ แค่นั้น ปั๊บไปเลย ยักษ์ไปกูยักษ์คือแบบดันมาก่อน เฮ้ยทำไม พลังเยอะจังวะ เฮ้ย ปั๊บเฮ้ย
กัดกินแขนมา
ทุบดิทุบมาระวังนะลูก
ระวังนะลูก
ไม่ล้มแค่แบบเฮ้ยแล้วแบบอีพลังมันเยอะจังวะ
แม่กำลังเป่าพัดลมมองลูก
เราเป็นยักษ์เลยแบบ ทุบมารีบปั๊บ
ปึ๊บเขาจับ จับ ปึ๊บผลัก หัวไปเฮ้ย แล้วหันกลับมาทุบสองมือ เฮ้ยฟันหลบหัวหลังเขาจะผลักปุ๊บไปนู่นพัว ก็ต้องไวกว่านี้นะ
เจ้าต้องไวกว่านี้นะ
เฮ้ยกลับมาทุบอีกทีนึง ทุบอีกทีนึง แล้วทุบสองมืออีกทีนึง
ออกไปเยอะ
จริงๆมันต้องอยู่ไหนนี้ มันต้องผลักมาอะไร
ผมต้องผลัก
ปึ๊บอย่างนี้แล้วฉันก็มาฟาด
จับปึ๊บจับจับปั๊บจับปึ๊บผลัก ยื้อก่อนนะยื้อก่อนนะยื้อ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 แรงเยอะ กูผลัก หัวไปทุบสองมือปุ๊บแล้วผลัก
ผลักด้านนี้เลย
ผลักลงเนี่ย ผลักลง ไม่ผลักกลับไปลายนู้นนิดนึง
ปึ๊บ
ปุ๊บแล้วผลักปุ๊บแล้วมันมุบไปเลยเจ้าต้องไวกว่านี้
เจ้าต้องไวกว่านี้นะ
ทุบอีกทุบอีกจับยื้อยื้อ ยื้อโอ้ยเฮ้ย
แล้วก็กดเพลงลง
ใช่ครับ
ลง
ผมก็
หัวปัง
เมลอนพี่เมลอน
ไม่จริง
ไม่จริง
ข้าเผยตัวตนให้คนอื่นเห็นแล้วยังไง ก็ไม่มีใครเห็นสักหน่อย ขอประโยคนี้ใหม่ได้ปะก็ไม่มีข้าเปิด
ตัวตนแล้วยังไง
ยังไงเจ๊
เริ่มใหม่
เอาใหม่เลย
โอเคค่ะ นี่เจ้าบังอาจหลอกข้างั้นเหรอ
กดเยอะๆกดเยอะ
ตายแล้วพี่เบิร์ดตายแล้ว
จับไม่โดน ใช่อยู่ฝั่งนู้นกันฝั่งนี้กัน
save แบต
เขาเล่นกันใช่ไหมเดี๋ยวยืนหลับยืนดูหลับเขาเล่น
เดี๋ยว
เจ้าต้องไวกว่านี้นะ
ทุบสองมือแล้วจับ ยื้อก่อนยื้อ
แรงเยอะ
ตกใจเหรอพูด
ตกใจเหรอ ฮะ
อะไร ผลักนิดเดียวเนี่ยผลักปุ๊บแค่ให้เขาเบี่ยงไปแล้วเราก็ทุบเลยปัก
แป๊บนึงนะ ได้ไม่ทัน
ให้ยักษ์หายใจก่อนยักษ์เขาปอดใหญ่
เข้าไหนอ่ะ
ยื้อกันอยู่ แล้วผมโดนแล้ว
เอาน้ำเปล่า
ไม่โดดแล้วเอ้า พังแล้วดิ
ยื้อกันอยู่จับอยู่แล้ว
โอ้โหมีปืนให้ ใครฆ่าใครกันแน่
แค่เบี่ยงม่อนแค่เบี่ยงปุ๊บมาแล้วก็ทุบ ไม่ต้องผลักเลยไม่ต้องผลักแรง
โอเคไหมโอเคแล้วบอก โอเค มาค่ะ
หยุด อย่าสร้างเวรสร้างกรรมเลยนะลูก
ตัด
อุ้ยเจ็บปะ
ตึกเลยขอโทษพี่เพลงด้วย
ขอโทษครับพี่
บอกแล้ว
ครับ
หันเข้ามองแม่เลย นอกจอโดนทำร้ายหนักเลย
จริงอ่ะ
จุกปะเนี่ย
ถ้าครั้งเดียวแล้วมันได้อ่ะก็ไม่โกรธหรอกนะคะมันมีครั้งที่3อ่ะ ก็ขอเอาคืนหน่อยนะ
นี่ไงโดนไปแล้วยักษ์โดนไปแล้วครับ
จริงๆตัวนี้มันน่าสงสารนะเอาผมออก
หลังบึกเลย
ใจยัง
เอาจริงๆฝากเป็นกำลังใจให้อับสรด้วยนะคะทุกคน เป็นตัวละครที่น่าสงสาร จริง เรา ทำทุกอย่างที่เราทำไปเพราะความรัก
ตอนนี้ก็บูแล้ว
เหรอวะ